สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมนะครับ อ่ามื้อนี้ช่องรวมพลคนมักเบิงนะครับผมอ่าพาพี่น้องมาเบิงนะครับ งานเชื่อมเหล็กนะครับผมนะครับมื้อนี้นะครับ อ่าหนุ่มน้ำมนต์มาเฮ็ดงานนอกครับผมนะครับ มาเชื่อมเหล็กครับเชื่อมเสาบีมครับ เหล็กบีมขนาดหนาครับผมเหล็กหนานะครับ ประตูเชื่อมน้อยๆที่เชื่อมได้บ่ครับผมผม อ่าไปเบิ่งนำกันเลยครับผม โอ้ยมันมามาได้มาเนาะไอ้เนาะ
เด้หนุ่มหน้ามนต์
ว่า
เพิ่นมาเสื่อมบีมหัวหน้าหนุ่มหน้ามนต์มื้อนี้สุดยอดงานใหญ่งานยักษ์
งานยากครับพี่น้องครับครับ มาเฮ็ดงานยากครับวันนี้ครับ ลองเบิ่งครับช่วงนี้นะครับมีงานนะครับ หางานดีๆนะครับ เฮ็ดนะครับ
โดยสร้างเสื่อม
เศรษฐกิจ ครับเศรษฐกิจบ่ดีนะครับช่วงนี้นะครับ เอาเบิดครับผมไปเบิดทุกงานนะครับผมสำหรับหนุ่มหน้ามนต์นะครับผมนะครับ
สโลแกนหยังก็สโลแกนเจ้า
สโลแกนหนุ่มหน้ามนต์บ่มีงานบ่เลือกงานบ่มีอดนะครับผมสโลแกนหนุ่มหน้ามนต์นะครับ
ให้ช่องรวมพลกันครับ ตัดเหล็กบีมหนา สามสิบ เซน โอ้โห
โอ้ยสั่น
มือสั่นเพิ่นว่า
มือสั่นหนูพี่มือสั่น
หนุ่มหน้ามนต์มัน อ่าเหล็กเขาเชื่อมชนกันครับ
พักเที่ยงครับบานนี้นะ มากินข้าวนำกันครับพี่น้องบานนี้ครับกินข้าวเที่ยงครับ
เนี่ยแซ่บ
กับข้าวกับมีแต่แนวแซ่บๆครับ ตำแตงครับตำแตงทอดไส้กรอกปิ้งไก่ครับ ปิ้งหมูปิ้งนะครับ นะครับส่วนพี่ใหญ่ครับ พี่ใหญ่ครับทีมงาน รวมพลคนมักเบิ่งครับผม กินข้าว กองข้าวกองใหญ่ครับ อุ่นใจอยู่นะครับ หมู่บ้านเนี่ยบ่อุ่นใจปานใดครับหมู่บ้านมากกองเดียวสามคนนะครับผม ครับ แซ่บอยู่ครับ เปล่าไรบ่เอาขากล่องมานำ
เดี๋ยวที่ไทยนะพอดีเลย
แซ่บๆครับผม ทีมงานครับ บ่ได้เอาขากล้องมาครับ อยากเก็บคลิปดีๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมนะครับ สำหรับมาเฮ็ดงานนอกครับผมเฮ็ดงานนอก
อ่า
ครับ
เดี๋ยวมัน
งานเชื่อมโดยตรงครับงานเชื่อมโดยตรงเลยนะครับผม
เสื่อมเหมือนกันเดี๋ยวก็เด็ก
คือกัน
เสื่อมเหมือนกันหมอ
เดี๋ยวมันกัน
หลังจากเขา อิ่มจากการกินข้าวแล้วนะครับก็พักผ่อนจักหน่อยนะครับผมบ่ายโมงกับโรงงานนะครับผม
นี่ ผลไม้อีสาน
อืม บางแง่วนี่ก็กินกับข้าวบ่นี่ โอ้ กินบางแง่วกับข้าวพร้อมครับ แง่วหน่วยบักใหญ่เนื้อหลายแง่วเพิ่นนะครับ ปีใหญ่เอามา อุดมสมบูรณ์อยู่ครับกับข้าวกับน้ำมาไกลครับสี่สิบกิโลครับมื้อนี้นะครับผม สี่สิบกิโลนะครับ เขตอำเภอชะนุมานครับอยู่นี่ครับผม เขตอำเภอชะนุมานนะครับผมนะครับ เบิ่งพื้นที่รอบๆนะครับผมนะครับโรงงานเขาโอ้ใหญ่โตนะครับผม เป็นโรงงานแป้งนะครับผมนะครับมี โรงแก๊สพร้อมนะครับผม โรงงานแป้งใหญ่ครับผมใหญ่อันนี้อยู่อยู่ทางหลังครับผมอยู่ทางหลังโรงงานนะครับผมมาเสื่อมเหล็กนะครับผม
อ้วนบอยยังอ่ะ
เสื่อมเหล็กนะครับผม เป็นพื้นที่รอบๆนะครับผม ใส่
ถังแก๊สบ่
แมน บ่อแก๊สก็จะแบบ เขาขี่มันมาเฮ็ดแก๊สนะครับผมเฮ็ดแก๊ส หุงต้มให้เฮานี่นะครับ ผม เอาไปติดตามเบิ่งงานกันต่อครับผม ไปเบิ่งงานเสื่อมกันต่อเลยนะครับผม เอาไว้สำนีสักก่อนครับ นมน้ำมันกินข้าวก่อนครับผม เอาตู้เสื่อมมาใหม่นะครับ ตู้เสื่อมมันบ่ผ่านนะครับผม มีแต่ตัวน้อยๆนะ เสื่อมงานใหญ่บ่ได้นะครับ หน่อยเลยนะครับผม สำหรับ ลังอารมณ์รถนะครับเอาตู้เจ้าพลังนะครับตู้รุ่นเก่านะครับผม แห้งมันสีมันสีได้นะครับผมกับเหล็กดีมเหล็กดีมแนวนี้นะครับผม เหล็กดีมแนวนี้ไฟมันสีพอนะครับผม เสื่อม รอยเสื่อมนะครับ เลือดเสื่อมมันก็ ครับรอยเสื่อมนะครับ รอยเสื่อมนะครับผม สำหรับรอยเสื่อมนะครับผม เป็นแนวนะครับผม รอยเสื่อมบ่ค่อยดีอะไรนะครับ เพราะว่าของน้ำมันก็ มาโดนนะครับผมนะครับ เอาเอาตู้เสื่อมลงก่อนครับผม มาเบิ่งลูกพี่ใหญ่ครับลูกพี่ใหญ่นะครับ ลูกพี่ใหญ่เพิ่น เฮ็ด สวิตช์ไฟนะครับผม <laughs> เฮ็ดสวิตช์ไฟใส่ตู้เสื่อมนะครับผม สวิตช์เก่ามันอยู่ทั้งที่นะครับผม สวิตช์เก่ามันสิอยู่หม่องนี้นะครับผมสวิตช์เก่าอยู่หม่องนี้ มันเกิดการชำรุดนะครับ ทิมไปนะครับผมอ่าพอมาเฮ็ดงานใหญ่ๆแนวนี้นะครับผมมันสิได้ต่อตรงนะครับผมมันบ่มีสวิตช์ไฟนะครับผม อ่าลูกพี่เพิ่นเฮ็ดสวิตช์ไฟใส่ งานดี ดี ไอ วาย ครับผม ดี ไอ วาย งานดัดแปลงครับผม เฮ็ดสวิตช์ นุ่มน้ำมันต์นะเฮ็ดบ่พอได้นะครับนี่ ของโบราณนะครับของเก่า ของเก่าโบราณ ขายเป็นวัตถุโบราณนี่คือสิได้หลายอยู่นะครับ ของ
เล่เล่
นะครับ หยุดจักหน่อยนะครับ ว่า มี control พร้อมนะครับผม มี control ไว้รถไถนะครับผม
พร้อมใส่ครับพร้อมใส่
นะครับเอาสุดยอดนะครับคิดได้จังใดนะครับนนท์มองกันยังคิดบ่พอเลยครับว่าสิเฮ็ดแนวนี้ครับ คิดบ่ได้คิดบ่ออกนะครับโอ้เราคิดออกได้จังไดยู่ยู่เขากันนะพี่
ฮะ
ยู่เขานะ สับกึบสับกันดาวนะครับผมโอ้ยแน่นอนครับ
จำลิฟต์ครับ
แน่นอนแน่นอนแน่นอนนี่แหละครับสำหรับสร้างไงเฮานะครับ งานเสื่อมกับบ่ค่อยดีปานใดครับไฟบ่พอนะครับ ไฟบ่อำนวยความสะดวกนะครับ มันยากแน่นะครับผม
นี่ครับเสากระดังน้อย
กำลังไปเอาตู้เจ้าพลังมาอยู่ครับตู้หนึ่งนะครับผมกำลังเอารถไปแก้เอานะครับผมครับ นั่งรถไปแก้เอานะครับ
ว่าไฟพอเอาตู้หายตู้นึงบ่
เอ่อเพราะว่าไฟมันบ่ได้เราเสื่อมเราเสื่อมลง บ่ได้นะครับ ฮ้อนหลายครับพี่น้องฮ้อนหลายครับ ฮ้อนหลาย งานอยู่ในหุ่มครับผม งานก็อยู่ในหุ่มนะครับ แต่ว่าฮ้อนนะครับผมโกดังมันบ่มีอากาศนะครับข้างใน ไม่มีอากาศถ่ายเทนะครับผมนะครับ รับวันนี้ก็บายแล้วนะครับเรา บายคอยคำใกล้ที่เลิกงานแล้วนะครับผมนะครับ พนักงานก็ทีมงานเก่าครับทีมงานอ่าสร้างต้อมสเตนเลสนะครับสร้างธีรชัยสเตนเลสคือเก่านะครับผมนะครับ ทีมงานเก่านะครับ เอามากับหนุ่มหนามนคนอำนาจนะครับผมนะครับ งานเฮ็ดทั่วไปนะครับผม ครับ ตามสโลแกนหนุ่มหนามนเลยนะครับผม มีงานบ่เลือกงานบ่มีอดนะครับผม นะครับ สำหรับสโลแกนนะครับ นะครับ ก็บ่ค่อยมีเวลา เพราะว่าเฮ็ดงานนะครับผม ท้ายคลิปก็ ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่นะครับผมตัดต่อให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนะครับ ครับ บ่ค่อยได้อันนี้ปานใดนะครับผมมันหลายสร้างนะครับผมอยู่นี่นะครับสร้างทั้งหมดกับอีกกับอีกสร้างบ้านนึงนะครับผมนะครับ อ่าคนละบ้านนะครับผม ครับเฮ็ดงานนะครับ นี่แหละครับคนจนนะครับผม ชีวิตบ่สิ้นก็ดิ้นกันไปนะครับผมดิ้นกันไปนะครับ ดิ้นกันไป นะครับ ดิ้นกันไปหากันไปนะครับผม ช่างที่ละไส้ไปกำลังเสื่อมนะครับผมอานมน้ำมันกำลังพักเสื่อมมังหันนะครับผม เสื่อม เสื่อมพักตู้พักตู้น้ำนะครับผม ตู้หลายตัวนะครับตู้เป็นตู้น้อยนะครับผมเสื่อมโดนบ่ได้นะครับมันห่อนนะครับผม ต้องพักนะครับพักเครื่องนะครับ แผลสองแผลสามแผลพักตู้ ครับ เหล็กก็มีแต่เหล็กแบบหนาๆนะครับผม เหล็กนะครับผม หนาเลยนะครับผม เหล็กแบบหนานะครับผมสำหรับเหล็กนะครับ เรียบ ดีเลยนะครับผม เบิ่งกันไปนะครับผม เสียงอาจจะบ่ชัดเจนนะครับผมเพราะว่ามันเสียงดังนะครับมันหลายสร้างเห็ดนะครับผมทั้งบนกับ ตัดเหล็กทั้งบนกับ ตีเหล็กมันเหตุการณ์งานเหล็กนะครับอยู่นี่นะครับเพราะว่าเห็ดเป็นโกดังนะครับผมเห็ดโกดังโกดังแบบนี้นะครับผม มองนี้เป็นประกอบมองประกอบนะครับผม มองประกอบอาโนนมนก็เป็นเป็นเป็นงานนะต่อเสานะครับผมต่อเสา นะครับ ต่อเสาเป็นงานต่อเสานะครับ ต่อเสา เสาต่อให้ได้ยี่สิบเมตรนะครับผมต้นละยี่สิบเมตรนะครับ สำหรับเสาต้นนี้นะครับผม สิบเมตร ปีใหญ่กำลังที่ พัดเออ ซ่อมมังตู้เสื่อมนะครับ <laughs> ตู้เสื่อมสีใหม่มาเพื่อนว่า <laughs> เอาดีๆนะลูกพี่ <laughs> นะครับ มันกับผ้ายางไปนะครับ ผ้ายางไป มาเบิ้งหนึ่งครับ เอาพัดลมเป่าเลยนะครับผมสำหรับตู้เสื่อมนะครับ เอาพัดลมติดมากับตู้มันใหม่นะครับผมนะครับ อนุน้ำมันก็เอาพัดลมมาใส่นะครับผม เอาฮิตาชินะครับเอาฮิตาชิมาปั่นเลยนะครับผม สร้างที่เราใช้ครับกำลังเสื่อมนะครับผม หลายสร้างนะครับผม พวกนะครับ โกดังนี่อยู่ในพื้นที่ เจ็ดไร่เลยครับผมเจ็ดไร่นะครับ โกดังนะครับ เบิ่งกันไปนะครับผม อ่ามื่อนี้นะครับ อ่าสำหรับมื่อนี้นะครับผม อ่าช่องลมมนพ้นมักเบิงนะครับผม อ่าขอลาไปก่อนนะครับ อ่า เบิ่งคลิปแล้วนะครับก็ ฝาก กด ซับสไครบ์กดติดตามนะครับผมอ่าให้ช่องรวมพลคนมักเบิ่งนะครับผมให้หาคลิปดีๆมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผม นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ช่องรวมพลคนมักเบิ่งขอคำกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับผม